กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยจ้า ฮานอยสูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้อง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ดูสิพี่น้อง ว่าไม่เอาสี่เอาห้าแทนหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแค่วิ่งตัวเดียวนะคะ วิ่งสี่นะคะ วิ่งสี่วิ่งวิ่งสี่วิ่งหกสรุปเข้ามาแค่วิ่งนะคะ พี่น้องวิ่งศูนย์ไม่มานะคะ วิ่งศูนย์ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ ยี่สิบ เดือน สี่ปีหกสิบสี่นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอย สูตร จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดมินคำนวณมาได้นะคะ วันนี้จะเอาศูนย์นะคะ พอยี่สิบวันนี้ จะเอาศูนย์ไม่มาก็ให้มันรู้ไปนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์ กับเก้านะคะ วิ่งเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า มารูดศูนย์กันนะคะ ศูนย์ศูนย์จะมาอีกไหมเนาะพี่น้องจ๋า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ ศูนย์เก้าจะมาไหมเนาะเพราะว่ามาแล้วพี่น้องจ๋าไม่แน่นะคะ อาจจะเข้าก็ได้นะคะ พี่น้อง มารูด เก้ากันนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปดนะคะ พี่น้องจ๋าทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็น เก้าแปด แล้วก็ศูนย์สี่นะคะ พี่น้อง แอดมินก็อยาก อยากเน้นนะคะว่าให้ จะให้เข้าสูตรไหนดีนะคะแอดมิน ขอเป็นนอยปกติกับ วี ไอ พี นะคะพี่น้อง แต่ก็ เชื่อแอดมินด้วยไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องก็แค่คิดไว้เฉยๆนะคะพี่น้องเพราะว่ามี เอฟ ซี ก็บอกว่าให้เน้นบ้างอะไรอย่างนี้ กลัวเน้นก็จะไม่เข้านะคะพี่น้อง เพราะเราไม่รู้ว่าจะเข้านอยไหนนะคะเรามาตีตารางกำลังวันนะคะ จะมี แปด เจ็ด หก หนึ่งนะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสาธุสวัสดีค่ะ